อ่ะโอเคก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี user ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับโบ้ช่วงล่างเหมือนเช่นเคย เห็นล้อใหญ่ๆนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ เติมลมเยอะไปหน่อยเลยล้อใหญ่ นะฮะ วันนี้ก็มีทีมงานของ ช่างนะครับ ไทเทพดีเซลนะครับผมพี่ๆเขามาดูแล support ให้กับ เจ้าของรถนะครับก็มีการงัดแงะมีการถอดมีการแซะกัน นะครับกำลังแงะแงะกำลังงัดกันอยู่ไม่มีอะไรมาก ปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือตอนแรกเนี่ยรถคันนี้คือทำเครื่องเสร็จไปแล้วนะครับแล้วมีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือไม่รู้น้ำมาจากไหน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ เราก็ไม่รู้นะฮะเราก็ไปเปิดนั่นเปิดนี่ถ่ายน้ำนู่นนี่ ทีนี้พอไปเปิดตรงนี้นะฮะก็จะเจอ จริงๆรถบดเขาจะไม่มีถังน้ำมันนะเขาจะเป็นแบบแท้งเลยฮะเขาไม่เรียกถังเขาเรียกแท้ง มันอยู่ตรงนี้นะฮะข้างนั้นจะเป็นไฮดรอลิกแต่ข้างนี้เป็น อันนั้นก็พี่น้ำจะเข้าต่อไหมเนี่ย บ่งก็ไม่ได้ชิบหายตายเลยบอกก่อนถ้าบ่งนะมีวินาศกรรมแน่นอน เพราะข้างล่างเป็นน้ำมันนะครับไอ้บ่งมันน็อตไม่ได้คือติดกาวได้อย่างเดียว นะครับอันตรายนะครับอันตราย ถังนี้น่าจะประมาณ200 ลิตรนะฮะถ้าจำไม่ผิดที่ผมเคยเติม ก็มีการไขเข้าไปติดกงติดกาวนะครับ คือน้ำมันเข้าตรงไหนก็ไม่รู้แต่ตอนถ่ายตอนนั้นตรงนี้ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่าน่าจะทะแยงหรือว่าเปิดอันนี้ก็ไม่แน่ใจ พี่เขาก็มาพี่เขาใจดีหล่อด้วย คนนี้โสดไหมพี่โสดไหม
ครับ
โสด <laughs> โสดหมดใครมาก็บอกโสดอ่ะ บอกโสดไม่โสดก็บอกสดสดอย่างนั้นแหละ <laughs> อันนี้ของไทยเทพดีเซลนะครับผมอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับขอ โปรโมทให้เลยนะครับไม่ได้ค่าจ้างนะไม่ได้ค่าจ้างนะแต่ผมเป็นลูกค้าเขาอยู่นะครับผม นะฮะลูกค้าคนไหนก็มีแนะนำหลายๆค่ายนะครับที่เข้าไปนะครับอันนี้ไทยเทพมาเลยนะครับตัวจริงเสียงจริง งวดก่อนที่ใครยังไม่เคยรู้นะคะ ตัวเองมาดูเลยค่ะ74ตัวนี้เลยค่ะ <laughs> เนี่ยเจ้าของรถถูกนะฮะพี่แป๊ะ นี่แหละคนที่ถูก <laughs> พูดมั่วไปหมดเลยวันนี้ เลอะเทอะไปหมดจริงๆแล้วคันนี้นะมันมีปัญหาก็คือทำเครื่องเสร็จไปแล้วนะครับแต่เสียงเดียวคือน้ำมันดันเข้าไปในน้ำมันนะครับแล้วทำให้รถสตาร์ทยากมากนะครับ มันบรรลัยไปถึงปั๊มโซล่าด้วยนะครับก็เลยทำการแกะแล้วก็ซ่อม ซ่อมแล้วก็แกะแกะแล้วก็ซ่อมไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบนะครับก็วันนี้ก็พี่ๆเขามาช่วยนะครับก็ ต้องขอบคุณพี่ๆเขาด้วยของไทยเทพดีเซลนะครับผม ก็ไม่น่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้ววันนี้ก็มีแค่นี้แหละฮะ วันนี้ผมก็รั่วๆไหลๆเหมือนกันนะฮะไม่มีอะไรมากนะฮะ คือใส่เสร็จก็เติมน้ำมันแล้วสตาร์ท ขอให้มันติดแค่นั้นพอ <laughs> แยกให้ขึ้น แล้วก็ติดก็พอนะฮะ วันนี้เอาแบบฮาๆขำๆไม่ต้องคลิปทำยาวไม่ต้องคลิปยาวแบบครึ่งชั่วโมง10 กว่านาทีไม่เอาเลยนะเอาแบบสั้นๆวันนี้เอาสั้นๆเลย นี่มาสองคนนะมาสองคนนี่มือฉมังบอกก่อนมือฉมังเลย เนี่ยใครที่แวะมาจังหวัดสุรินทร์นะครับต้องเจอพี่ๆสองคนนี้แน่นอน พี่ปั๊มไม่ค่อยดีอ่ะบอกพี่เขาได้เดี๋ยวเขาจัดเลย ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ <laughs> โอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าว่ากันใหม่แต่เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe พูดง่ายๆกดกระดิ่งให้ผมสักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาดูกันว่าผมจะลงคลิปอะไรโอเคไว้แค่นี้ก็พอบ๊ายบาย